ผมกับคุณเยาแต่งงานมาถึงสิบหกปีนะครับ แต่งงานตั้งแต่ปีสามสิบห้าเรียนจบเกษตรรุ่นเดียวกับคุณอนงสอบ หลังจากเรียนจบปุ๊บประสอบข้าราชการติดเลยนะครับอยู่มาจนกระทั่ง ปีที่สิบสามปีที่สิบสี่ครับผม ฮัลโหล จนกระทั่งปีที่สิบสามปีที่สิบสี่อายุเขามากขึ้นทำยังไงดีนะครับชวนภรรยาไปปรึกษาหมอนะครับทั้งหมอวิทยาศาสตร์ทั้งหมอไสยศาสตร์คุณเชื่อไหมว่าสิ่งที่ผมเดินทางไปสองคนเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จเอาซะเลย จนกระทั่ง ไป ปีอายุเข้าย่างเข้าสามสิบเก้า คุณพี่อนงกิรติเลขาเนี่ย ไปเรียนรู้เรื่องราวของ BIOSPRAY มา แล้วอยู่ๆไม่มีวันหนึ่ง ออกกุศโลบายได้อย่างสวยงามมากๆเลยบอกว่าพาคิน ขับรถให้พี่หน่อย เขาเขาคุยกับผมแค่นี้ผมก็ขับมาที่โคราช ขับมาถึงปุ๊บมาจอดที่หน้าสำนักงาน ผมก็เห็นป้ายต่อต้านความชราผมคิดแล้วผมก็ถอยแต่ ผมดันภรรยาขึ้น ภรรยาขึ้นไปฟังท่านผู้อำนวยการสามารถคุณเชื่อไหมว่าวันนั้นถ้าเกิดว่าภรรยาผมฟังท่านผอ.จบ แล้วไปคว้าสิ่งที่ผอ.บรรยายไว้วันนั้นวันนี้ผมจะไม่มีเรื่องราววันนี้เลย ทุกวันนี้ผมต้องกราบขวด BIOSPRAY แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.สามารถครับ หลังจากที่คุณยาวฟังเสร็จเขาซื้อกลับเลยนะครับกลับเอาไปใช้ครบหกเดือนเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมตรงกับวันฉัตรมงคลตรงกับวันไอริเกตมิติใหม่เปิดตัวอย่างชัดเจน เขาแพ้ท้องนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆคุณให้คุณยาวคุยเองผมมาประทับใจตรงนี้นะครับ ชีวิตลูกผู้ชายเนี่ยนะครับตอนนี้ผมสี่สิบจะย่างสี่สิบเอ็ดแล้วนะฮะ วันนี้พูดจากใจจริงเลยว่าผมมีโอกาส ที่จะจะเป็นพ่อคน วันนี้ต้องขอบคุณลูกชายที่มาเกิดในครอบครัวของผมผมโหยหามาครึ่งชีวิต ไบโอมาเติมมาเติมสิ่งที่ผมขาดหายไป พูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยว่าเรื่องราววันนี้ มันเกิดขึ้นกับผมได้อย่างไรนะครับ ก็ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับจงคุ้มครองนะครับแขกผู้มีเกียรติที่นี่คุ้มครองครอบครัวของเรานะครับ ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับเดี๋ยวเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับผมจะให้คุณเยาเป็นคนเล่าต่อว่าเขาใช้อย่างไรและประทับใจอย่างไรและทำไมถึงอยู่ที่นี่ คุณเยาพร้อมนะนะครับขอเชิญครับ
ค่ะก็ยินดีแขกผู้มีเกียรติ ที่ จะเป็นเศรษฐีใหม่ทุกคนนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ ค่ะชื่อเยาวลักษณ์ศักดานุกูลนะคะมาจากปักธงชัยก็รู้สึกประทับใจกับผลิตภัณฑ์ไอ BIOSPRAY นะคะที่ทำให้ครอบครัว มีวันนี้ที่สมบูรณ์มีลูกชายด้วยค่ะ ก็คืออยากจะเล่าว่าตอนแรกก็มีพี่เข้ามาชวนนะคะตอนแรกโดนหลอกไปค่ะก็บอกว่าไป ไปทำธุระกับพี่หน่อยก็ไม่คิดว่าจะไปนั่งฟัง BIOSPRAY นะพอดีไปนั่งฟังเสร็จก็รู้สึกเอ๊ะเราก็มีปัญหานะคะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับปวดหลังเพราะเป็นช่างดีไซเนอร์ออกแบบเสื้อผ้าด้วยค่ะแล้วก็ เป็นภูมิแพ้โรคกระเพาะเนี่ยสามฤดูเลยค่ะก็อายุมากแล้วตรงที่ อยากได้ลูกก็อยากได้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอายุถึงจะสี่สิบแล้วไม่มีก็ไม่เป็นไรอะฮะตรงนี้ก็อยากให้สุขภาพแข็งแรงพอดีฟังเสร็จก็ซื้อกลับบ้านเลยนะไปใช้เสร็จแฟนนี้บอกอุ้ยทำไมกล้าซื้อนะคะสินค้าแพงมากเลยก็บอกไม่เป็นไรเพราะว่า เราก็อยากได้สุขภาพดีตรงนี้เงินทองเดี๋ยวค่อยหาไว้ทีหลังก็ได้ก็ว่าอย่างนี้ค่ะถ้าสุขภาพดีเราก็ไม่ต้องไปหาหมอก็ทำงานไปเรื่อยถึงแก่ไม่มีลูกแต่เราก็สุขภาพดีตรงนี้นะคะ ก็ใช้มาเสร็จประมาณใช้ไปเรื่อยๆนะคะถึงหกเดือนเลยนะคะ สุขภาพนี่ดีมากไปทางไหนไปที่ไหนเขาก็ทักบอกอุ้ยไปทำไมมาทำไมหน้าตาดีขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะสุขภาพดี ก็รู้สึกอ่ามันง่วงนอนนะคะตอนครบหกเดือนก็พี่พี่เขามาทักเขาบอกว่าไม่ใช่คุณยาวมีน้องแล้วเหรอก็บอกอ๋อไม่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 เคยท้องอะนะคะไม่รู้ว่ามีลูกเป็นยังไงก็มันไม่แพ้เลย แล้วก็เสร็จก็เอ๊ะเห็นพี่เขามาทักอย่างนี้ก็เลยนึกได้ว่าไปปรึกษาน้องที่เภสัชดูก็ลองไปเช็คดูเขาบอกว่าให้พี่ซื้อที่ตรวจครรภ์ไปตรวจดูนะเผื่อมันขึ้นสองขีดพี่มีน้องก็เสร็จก็ไปตรวจก็ขึ้นสองขีดจริงๆค่ะ ก็ไปหาคุณหมอ ไปไม่ไม่แน่ใจอีกนะคะไม่กล้าเล่าให้น้องฟังนะฟังที่บ้าน เขาบอกกลัวเขาบอกอุ้ยสองคนนี้มันคิดมากไปหรือเปล่าอยากมีลูกจนแบบ คิดมากอะนะคะก็เลยไปหาคุณหมอที่ ที่ในโคราชดูที่คลินิกคุณหมอก็ซาวดูเลยค่ะคุณหมอหนูมามาฝากท้องบอกคุณหมอคุณหมอก็ให้ซาวดูเสร็จบอกว่าคุณท้องจริงๆอะนะคะก็ตรงนี้ก็รู้สึกประทับใจและคุณหมอบอกว่าสุขภาพนี่ดีมากนะคะหลังจากที่ท้องมาไม่เคยแพ้เลยค่ะใช้ BIOSPRAY เออใช้ BIOSPRAY เสร็จหกเดือนครบอะไม่เคยแพ้ไม่เหนื่อยไม่อะไรด้วยนะคะที่ตอนท้องก็ไม่ไม่มีแพ้มีอะไรเลยสุขภาพดีมากเลยก็ได้น้องไบโอตรงนี้นะคะมา เดี๋ยวตอนนี้ก็ปีสี่เดือนแล้วค่ะ สุขภาพดีมากเลยไปไหนด้วยไปอะไรอย่างเงี้ยฮะเลี้ยงง่ายด้วยไม่งอแงด้วยค่ะนะคะ ตรงนี้ก็อยากฝากทุกคนด้วยว่าผลิตภัณฑ์ BIOSPRAY นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด แล้วก็อยากขอบคุณ BIOSPRAY ที่ทำให้ครอบครัวศักดานุกูลมีน้องไบโอ ก็อยากฝากทุกให้ทุกคนเป็นเศรษฐีทุกคนขอบคุณค่ะ